ลงได้ลงไปเอาเลยมันเต้น เต้น ครับสวัสดีครับสวัสดีนะนะครับผมวันนี้ก็ผมมาอยู่ที่เขื่อนลำตะคองเช่นเคยครับผมมันมาซ้ำใหม่เดิมครับวันนี้ก็ ผมก็นี่ครับเอาคันมาเจิมครับผมคันใหม่ครับผมของไบสัน เอส ทู ครับผมเวทเจ็ดสิบสี่ครับ ครับวันนี้ ผมมากับนาชนครับโอ้นาชนอยู่นู้นครับผม วันนี้ก็มาตีประสูบนะครับมา เดี๋ยววันนี้ใช้กับ micro spoon ครับผมน้ำหนักเจ็ดกรัม โอเคครับผมมาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะเจิมคันหมานได้หรือเปล่าครับผมโอเคครับผม นี่มาตั้งออกออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้าครับผม มาลุ้นกันครับ นู่นน่ะ ชน ดูนะครับนะนะ ดู ดูครับนะนะโอ้โห ดูครับนะนะ วู้ เฮ้ย โอ้โหเป็นโลอะ ก่อน โลอะ แล้วรอมันขึ้น ได้ได้ เอาเก็บก็ได้ เอาเก็บก็ได้ เดี๋ยวมันขึ้นก่อนรอมันกันลูกปลาก่อน
ของกูอ่ะมันนั่นเกิน มันมันจมเร็วเกิน
โห กระสูบไซโลครับ กัด ไมโครสปูนสีทองครับผมนี่ครับผม นะครับ พร้อมครับ คันใหม่ครับผม เจิมคันใหม่ครับ อืม เออ โอ้โหแน่นเปี้ยเลย อืม โอ้โห คุ้มเลยเนาะ เออเดี๋ยวมาแล้วเว้ย ครับ สายใหญ่ครับสายโลครับ ไปครับ ชมต่อครับนานา เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน รอ